วินาทีนี้เหมือนกับในหนังเลยดูคลิปฮะ
จอดซ้ายได้จอดซ้าย จอดซ้ายจอดซ้าย จอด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  จอดซ้ายจอดซ้าย จอดซ้าย จอด จอดซ้ายเลยเปิดเพลงเลยจอดซ้ายเลยครับ
โอ้โห
อืม
มา Fast 8 Fast 9เลยนะ
ค่ะเร็วมาก
แบบนี้คือต้องโอ้โหซิ่งหนีไปนะครับตำรวจทางหลวงอยุธยาเปิดไซเรนเลยครับขับรถไล่ล่ากระบะมิตซูบิชิไทรทัน4ประตูสีแดงทะเบียน2กไก่ลจุฬา8387กรุงเทพมหานครคันข้างหน้านะฮะหลังจากเรียกตรวจเรื่องของเปิดเพลงเสียงดังแต่ไม่ยอมหยุดให้ตรวจครับแล้วก็ซิ่งรถปาดซ้ายปาดขวานี่เป็นระยะทางกว่า1กิโลเมตรพอมาถึงกิโลเมตรที่ 48-49 ถนนพหลโยธินขาออกที่ตำบลเชียงรากน้อยอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่ฮะเจ้าหน้าที่ตัดสินใจเลยขับรถปาดหน้าบังคับให้จอดนี่คือถ้าปล่อยเอาไว้เนี่ยมันจะเป็นอันตรายต่อรถคนอื่นบนท้องถนนนะครับเจ้าหน้าที่เรียกตัวคนขับรถคนนี้เนี่ยลงมาจากรถทราบชื่อคือนายมงคลอายุ38ปีเป็นชาวอุบลราชธานีนี่สภาพตานี่แดงเลยกลิ่นละมุดหึงเลยรับสารภาพเสียงอ่อนเลยนะครับบอกผมกินเหล้าขาวมาครับกิน40ดีกรีมาขวดหนึ่งเช็คในรถเนี่ยปรากฏยังมีอีกขวดหนึ่งที่ยังไม่เปิดดื่มนะครับตำรวจทางหลวงก็เลยคุมตัวมาที่กองบังคับการต่อเพื่อที่จะเป่าวัดค่าแอลกอฮอล์ในเลือดโอ้โหสูงปรี๊ดเลยนี่ตรวจแล้วนะครับ234มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับสูงจริงๆเขาก็ยอมรับผิดแล้วครับอ๋อแปลว่าที่ไม่ยอมให้ตรวจไม่ยอมหยุดก็เพราะว่ากลัวจะตรวจเจอแอลกอฮอล์นี่ไง
เออ ค่ะ
สุดท้ายโป๊ะเชะเรียบร้อยตำรวจทางหลวงนะครับก็เลยส่งตัวให้สภ.พระอินทราชาดำเนินคดีต่อแล้วก็โดนไป3ข้อหาเมาแล้วขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยผู้อื่นแล้วก็ขัดคำสั่งของเจ้าพนักงานนะครับ
234นะ หลายเท่าเลยนะคะ
ถูกต้องฮะ